มาครับมาดูกันครับดอกไม้เมืองไทย ดอกพวงคามสวยๆยาวๆนะครับ มาดูกันได้ครับกับความสวยงามที่กว่าจะได้พบกว่าจะได้เจอ ความสวยงามต้องปลูกแล้วก็ดูแลกันตื้นเยอะแยะมากมายกว่าจะได้ช่อสวยๆแบบนี้นะครับ ครับต่อด้วยเฟื่องฟ้าสวยๆสีชมพูสีแดงที่เราอยากจะเลือก อยากจะชมที่เรานำมาปลูกรอบสวนรอบบ้านนะครับ หรือจะทำรั้วบ้านสวยๆหรือแม้กระทั่งเข็มครับต้นเข็มสีชมพูแล้วก็สีขาวแล้วก็อีกเยอะแยะมากมายหลายสี ถ้าคุณเลือกใช้เลือกในการที่จะนำไปปลูกรอบบ้าน สวยๆเชิญชมกันได้เลยนะครับ ทุกคนทุกท่านครับ ครับผมต่อมาเราก็มาชมกับมังกรคาบแก้วใช่หรือเปล่า ทุกคนทุกท่านมาดูกันครับ ความสวยงามใช่มังกรคาบแก้วกันไหมนะครับ ก็มาดูกันนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกนะครับ และอันนี้ก็เป็นแสงจันทร์หรือเปล่านะครับ ก็ เข้ามาชมกันเพื่อที่จะเลือกใช้ในการที่จะนำไปปลูกในบ้าน เพื่อความสวยงามในบ้านของตัวเองนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าจะได้ตามที่เราอยากและก็ความสวยงามในบ้านของตัวเองหรือเปล่า แล้วก็อะไรเอ่ยเนี่ยอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยคืออะไรเนาะไม่บอก ครับเดี๋ยวไม่บอกจะไม่รู้นี่คือพังพวยที่ขึ้นริมบ้านริมกำแพงนะครับ มันก็มีหลายสายพันธุ์ที่เราจะได้ดูได้รู้จักนะเพราะว่าพังพวยมีทั้งสายต่างประเทศและมีทั้งสายไทย แต่สายไทยต้นของสายไทยนี่จะแข็งแรงที่สุดนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกแต่ความสวยงามนั้นไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ในการที่จะได้พบได้เจอความสวยงามแบบนี้นะครับ ทุกคนทุกท่านครับ ครับก็มาเลือกดูนะครับว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไรบ้าง มีเยอะแยะมากมายให้เราได้ชมนะครับอาจจะเป็นที่คนโม้ ไม่รู้จักชื่อหรือเปล่า <laughs> ก็ต้องมาดูกันนะครับ ว่าความสวยงามที่เกิดขึ้น นั้นตามต้องการของคุณหรือไม่มีหลายอะไรอย่าง
There's not much to do
ให้เราได้เลือก
when all I can
กับ ต้นไม้สวยๆรอบ
is thinking about you.
บ้านแล้วก็โปรดติดตามนะครับ ต่อไปเราจะมีต้นไม้สวยๆให้ชมอีกหรือ
Not doing well,
เปล่าสำหรับ
don't know where you are,
ทุกอันทุกอย่างที่เรามีนะ ครับขอบคุณมากๆครับ
'cause you're not here.
บ๊ายบา
It's been way too long.
ย
If I could lay down beside you, I would, I would. When I